สุดสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Brighton and Hove Albion นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สำคัญสุดๆสำหรับแฟนอาร์เซนอลแหละครับชนะเพื่อเป็นจ่าฝูงก่อนครับแล้วก็ไปลุ้นลิเวอร์พูลกับแมนยูในคู่ดึกนั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรมีความพร้อมยังไงคลิปนี้มา preview ด้วยกันครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับสำหรับใครที่มีหัวจิตหัวใจเป็นอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็แฟนทีมอื่นก็ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลก็กดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ คุยกันเนอร์สไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปคุยก่อนเกมนะครับ เป็นคลิปที่อยากจะชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันนะครับ ก็เรียกว่า หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนะครับ ไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับนะหลังจากที่อกหัก <laughs> จิตใจมันรวดร้าวนะครับนะหลังจากที่แพ้แพ้ทางด้านของแอสตันวิลล่าไปเนี่ยไม่ได้ที่ไม่ได้ทำคลิปอะไรเนี่ยไม่ได้ว่าเอ้ยหลบไปเลียแผลใจนะครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไปติดภารกิจฮะไป เอ่อเรียกว่าไปเป็นส่วนหนึ่งของส่วนเล็กๆดีกว่านะครับนะในในกิจกรรมฟุตบอลเงินล้านของน้องปาล์มวาทะลูกหนังเขาชวนไปที่ฝางนะครับก็สนุกสนานครับ ไปเล่นฟุตบอลกับทางน้องๆด้วยนะครับทางพี่ๆที่ที่ฝางด้วยนะครับแล้วก็ไปร่วมดูบรรยากาศงานโอ้โหซึ่งว่าบอลเดินสายตอนนี้ไปไกลแล้วจริงๆนะครับดีใจกับวงการฟุตบอลเดินสายด้วยนะครับพวกคุณแน่นอนจริงๆโอ้โหในไลฟ์ของวาทะลูกหนังเนี่ยคนดูเป็นแสนเลยนะครับดีใจมากๆเลยนะครับก็เลย อิ่มเอมกับเรื่องราวเหล่านั้นไปไปหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปหลังเกมแอสตันวิลล่าหรือแม้กระทั่ง preview หลังเกมก่อนเกมเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับกราบขออภัยด้วยแต่ว่าก็โชคดีนะครับนะฮะที่สถานการณ์มันมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้มาเต็มๆกันเลยนะฮะใครคิดถึงกันใครเรียกว่าอยากจะพูดคุยกันเชิญได้เลยนะครับผมอ่านแทบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับนะอ่ะมาดูเรื่องของความพร้อมของทั้งสองทีมหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับไบรตันนั่นเองนะครับเกมนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ สำคัญมากๆสำหรับอาร์เซนอลครับเพราะว่าเสียจ่าฝูงไปหลังจากที่แพ้แอสตันวิลล่านะครับการที่จะได้กลับคืนมาก็แน่นอนแหละครับต้องชนะไว้ก่อนแล้วก็ไปลุ้นให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีผลคะแนนที่พวกเขาต้องการนั่นคือพ่ายแพ้ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับในศึกแดงเดือดนะอันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยดูตามหน้าเสือแล้วเนี่ยนะครับนะก็ถือว่าน่าสนใจครับสถิติต่างๆนานาก็เรียกว่า โอ้โหดูแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะฮะแต่สนุกนะครับนะมาดูเรื่องของความพร้อมในตัวผู้เล่นก่อนเลยก็แล้วกันนะสำหรับอาร์เซนอลครับเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่มีตัวผู้เล่นหลายคนนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็นโทมัสปาเต้นะครับจูเลียนทิมเบอร์นะครับพวกเนี้ยไม่พร้อมฟาบิโอวิเอร่าไม่พร้อมนะครับก็ เอมิลสมิธโรกลับมาแล้วนะนะครับแล้วก็หลายๆคนก็เริ่มที่จะฟิตพร้อมแล้วในเกมนี้นะครับหน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลนะน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายาครับกองหลัง สี่ คนครับใช้เบนจามินไว้ยืนขวาครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกยืนซ้ายนะครับแล้วก็กราเบลมากาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้าครับคู่นี้ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายเลยนะครับเกมเอาไม่เอากูลงให้มันลงเล่นหมดเลยส่วนกองกลางครับน่าจะกลับมาใช้เดคแคนไรส์นะครับประจำการตรงกลางแล้วนะครับรวมไปถึงกัปตันทีมอย่างมาตินเอเดการ์ดด้วยนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยอันนี้ผมชั่งใจหน่อยว่าจะเป็นคายฮาแว็กซ์ไหมซึ่งถ้าให้ผมเลือกผมเลือกฮาแว็กซ์ก่อนนะครับแต่ก็จะมีจอร์จินโยมีเลโนทอสซาเป็นตัวสอดแทรกได้ด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะทอสซาเนี่ยถ้าไม่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ไปเล่นปีกได้ด้วยนะครับ แนวรุกครับกาเบรียลเชซุสจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับขวาจะเป็นบูโยซาก้าซ้ายเนี่ยผมยังเชื่อว่าเป็นมาติเนลลี่อยู่นะแต่ว่ามีมีข่าวว่าอาจจะไม่ฟิตหรือเปล่าไม่มั่นใจซึ่งถ้าไม่พร้อมนะครับเลโนทอสซาพร้อมลงสนามแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยทอสซามีโอกาสที่ได้เจอทีมเก่าสูงมากนะครับส่วนทีมเยือนครับพวกเขาบาดเจ็บเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอสตูปียานทาลิสแลมตี้นะครับ แดนนี่เวลเบกนะครับอดัมเว็บสเตอร์นะครับโอ้โหเอ็นเอ็นซิลโซนะครับซอลลี่มาร์ชด้วยพวกนี้ไม่พร้อมเลยนะครับเพราะฉะนั้น หน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเขาจึงค่อนข้างแปลกหูแปลกตาสำหรับสำหรับผมหน่อยก็แล้วกันนะผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของบาร์ตเฟอร์บรูเก้นะครับแล้วก็กองหลัง สี่ คนครับน่าจะต้องใช้บริการนะครับเจมส์มิลเนอร์เลยครับกองหลังวัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับยืนฝั่งขวาจริงๆการเล่นสารพัดประโยชน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ซ้ายครับจะใช้ทางด้านของคาร์ลอสบาเลบานะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะน่าจะใช้ลูอิสดังครับจับคู่กับ ทางด้านของยานพอฟันเฮกเก้นะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยน่าสนใจครับนำทีมมาโดยปาสกาลกรอสนะครับแล้วก็มีทางด้าน มามูสอาฮูสนะครับนะดาฮูสนะครับน่าจะเป็นคู่กลางคู่นี้นะครับส่วนคนทำเกมนะครับก็หลากหลายเลยครับน่าจะใช้เปโดรนะแน่ๆละคนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาเนี่ยน่าจะใช้ซีมงอาเดนกรานะครับแล้วก็ตัว playmaker เนี่ยก็น่าจะเป็นอดัมลาลาน่านะแต่จริงๆก็ก็มีตัวอื่นๆที่จะสามารถสอดแทรกมาได้บ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจอย่างกิลมอร์อะไรพวกนี้นะครับมิโตมะอะไรพวกนี้นะครับน่าจะมีโอกาสได้สอดแทรกเป็นตัวจริงในเกมนี้ได้ด้วยเหมือนกันส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าค่อนข้างชัดเจนครับน่าจะเป็นทางด้านอีวานเฟอร์กูสันนะครับดาวรุ่งที่อายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับถล่มสกอร์ไปแล้วถึง หก ประตูในซีซั่นนี้ครับถือว่าน่าจับตามองมากๆสำหรับไอ้เจ้าหนูเฟอร์กูสันนะครับมาดูสถิติอื่นๆกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมเห็นแล้วผมก็ต้องบอกว่าอึ้งทึ่งเหมือนกันนะครับ สถิติของ การพบกันแบบ head to head นะครับทั้งคู่นะครับก็อาร์เซนอลเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับนะฮะมีผลการแข่งขันเนี่ยแย่กว่าไบรตันนะครับโดยที่ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วเป็นไบรตันครับที่ไล่ไล่ตบไล่ต้อนอาร์เซนอลไปถึง สาม เกมนะครับอาร์เซนอลชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ครับโห ถือว่าสถิติมันไปทางข้างไบรตันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเจอกันในศึก Premierleague อังกฤษซีซั่นที่แล้วที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลโดนไล่ต้อนไปถึง สามศูนย์ เลยนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเรียกว่าหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วนะครับก็ เลยเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ สกอร์มันเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะแล้วก็ไปดูสถิติอื่นๆกันเพิ่มเติมหน่อยนะครับเรื่องของอายุครับนะอายุเฉลี่ย สอง ทีมนี้ใกล้กันมากนะครับอาร์เซนอลยี่สิบสาม กว่าๆนะครับไบรตัน ยี่สิบสี่ นะครับใช้เด็กกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงโค้ชก็เรียกว่าเป็นโค้ชรุ่นใหม่นะครับอาร์เซนอลมิเกลอาร์เตต้านะครับแล้วก็ของไบรตันเนี่ยดิเซบี้นี่ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีฝีมือเก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับแล้วผมก็ค่อนข้างชื่นชื่นชอบและชื่นชมนะนะครับฟอร์มการเล่นของทั้ง สอง ทีมส่วนตัวนะครับอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกับไบรตันเลยครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินวันนี้ครับเป็นทิมโรบินสันนั่นเองนะครับก่อนจะไปคาดการเกมคู่นี้กันนะครับมาขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณด้วยครับรถยนต์ซูซูกิครับนะตอนนี้ก็มีโบนัสช่วงส่งท้ายปลายปีครับดิวดีโดนใจนะครับกับแคมเปญที่มีชื่อว่า SUZUKI Triple Bonus Deal ครับออกรถยนต์กับ Suzuki วันนี้สุดพิเศษครับให้สูงสุดถึง สาม ต่อครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศวันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะครับขอบคุณ Suzuki ไว้ด้วยนะครับนะอ่ะมาคาดการเกมกันหน่อยครับเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีทางเลือกครับไม่มีไม่มี choice อะไรให้เลือกมากครับเล่นในบ้านต้องการ สาม คะแนนนะครับและต้องการกลับไปเป็นจ่าฝูงเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นครับแล้วก็เมื่อต้องชนะเท่านั้นเนี่ยการเล่นกับไบรตันก็คือต้องเปิดเกมรุกใส่ครับซึ่งก็เป็นสไตล์ของอาร์เซนอลที่ถนัดอยู่แล้วนะครับส่วนไบรตันก็ไม่ซับซ้อนแหละครับนะฮะมาเป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็รู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีนะครับก็เชื่อว่าน่าจะ เล่นโต้กลับเล่นสวนกลับตามสไตล์ที่พวกเขาถนัดนะครับทีนี้ก็มาดูที่ความเฉียบคมนะครับว่ากาเบรียลเชซุสจะสามารถโป้งจบสกอร์ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือการสวนกลับของไบรตันนะครับที่มี ทั้งเจ้าเปโดรที่มีทั้งเฟอร์กูสันนะครับตัวสอดแทรกอย่างมิโตมะพวกนี้นะครับอาจจะทำพิษสงให้อาร์เซนอลได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรต้องมาดูรายละเอียดพวกนั้นแหละครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลมีดีพอครับที่จะสามารถคว้าสามคะแนนได้ในเกมเกมนี้นะครับแต่ว่าไม่ง่ายครับน่าจะเป็นเกมที่สนุกสุดมันเกมหนึ่งถ้าให้ผมฟันธงแบบลงสกอร์ก่อนเลยนะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะ กุมชัยชนะได้และชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ครับโหให้เสียถึง สอง ประตูเลยนะก็ ลองลองถึงตาคุณบ้างละนะผมวิเคราะห์ให้ข้อมูลต่างๆนานาไปแล้วนะครับคุณลองมาเป็นเซียนก่อนเกมเหมือนกันเลยสินะครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยและอย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube และ TikTok อ้อแล้วลืมบอกไปนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับทาง True เนี่ยเขามีจัดกิจกรรม Red War ด้วยนะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมเองก็ไปด้วยเพราะว่าเขาจัดดูคู่นี้ก่อนเลยอาร์เซนอลกับไบรตันก่อนในตอนช่วงหัวค่ำนะครับส่วน คู่ดึกก็จะเป็นลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไปก็ไปเจอกับนักพากย์นักบรรยายของ True Vision มากมายแล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนหลายๆทีมเลยนะครับก็ฝากมากันเยอะๆนะครับมาแสดงพลังของความเป็น The Gunners ด้วยกันนะครับนะก็วันอาทิตย์นี้ใครเจอกันก็แวะมาทักทายกันได้แล้วกันนะครับฝากกิจกรรมดีๆของ True Vision ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ